ในที่สุดก็ได้เจอหน้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากพ้นระยะเวลากักตัวจากโรคนะคะซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เป็นเคสของบอสมินพิชยานั่นเองค่ะดราม่าซีนวันนี้ยังมาเล่าเรื่องราวของเธอคนนี้ต่อนะคะ ในฐานะบอสใหญ่ที่ได้เงินเยอะมากนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ในนามของผู้บริหารด้วย ซึ่งล่าสุดอย่างที่เรารู้กันว่าบอสมินก็ต้องเข้าห้องขังไปอีกหนึ่งคนนะคะ และหลายคนก็ตามเยอะ เพราะว่าดูว่าจะเป็นผู้หญิงนะคะ หมายถึงว่าในกลุ่มดาราเนี่ยเป็นผู้หญิงคนเดียว ก็เลยอยากจะรู้ว่าเอ๊ะความเป็นอยู่เนี่ยจะยากลำบากสักแค่ไหนด้วยนะคะ ล่าสุดหลังจากพ้นวันกักโรคนะจำนวน 5 วันเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็ให้เข้าเยี่ยม ก็มีในส่วนของครอบครัวเข้าไปหามินนะคะ ก็เป็นคุณแม่ของมินพิชยาเอง และอีกคนหนึ่งก็คือเคนั่นเองนะคะ ก็เป็นแฟนหนุ่ม ก็คือไปกันสองคน คุณแม่มินแล้วก็แฟนหนุ่มนะคะ เขาบอกว่าจากการเข้าไปเยี่ยมเนี่ยก็คือมีเอาของไปให้มินพิชยาด้วยนะ เป็นยารักษาโรคนะคะ แต่ก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นยาเกี่ยวกับอะไรนะ ส่วนเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนะคะทัณฑสถานก็บอกว่าสำหรับมินพิชยาเองตอนนี้การปรับตัวถือว่าอยู่ในระดับกลางๆโอเคนะคะ ก็มีเครียดแต่ก็ไม่ได้เครียดมากจนถึงขนาดที่ว่าอยู่ไม่ได้นะ เขาก็บอกว่าถือว่าโอเคปรับตัวได้นะคะ ซึ่งหลังจากนี้ก็คือยังต้องสู้คดีกันต่อไป ส่วนในโซเชียลมีเดียนะคะ สาย support ก็มีมามุงกัน แล้วก็บอกให้หนุ่มเคนั้น อย่าปล่อยมือมินพิชยานะคะ อย่าทิ้งอย่าเลิกลาแฟนสาวนะ ก็มีความเป็นห่วงเป็นใยเพราะว่าส่วนหนึ่งก็ยังมองว่าเป็นดาราที่ชื่นชอบอยู่นะคะ ก็ต้องดูว่าจะยังไงกันต่อไป แล้วก็สำหรับตัวแฟนหนุ่มเองเนี่ยจะมีเอี่ยวหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่ออกมา ก็ภาพนาทีแห่งการเห็นอกเห็นใจกันแบบนี้นะคะ ก็ทำให้แท็กภรัณยูเองเนี่ยเขาก็เอาภาพของมินและแฟนหนุ่มเนี่ยไปโพสต์นะคะในโซเชียลของเขาเองนะ แล้วก็บอกว่าเป็นคู่ที่น่ารักมาก ถ้าไม่นับรวมเรื่องของคดีต่างๆเนี่ยก็คือรักกันมากนะคะ ฝ่ายชายเนี่ยดูแลทั้งเรื่องอาหารการกินใส่ใจมาโดยตลอดนะ แล้วก็ยังบอกอีกด้วยว่าผู้ชายแบบนี้หายากนะคะ อันนี้คือแท็กภรัณยูเขาก็โพสต์เพราะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเคยเล่นละครกับมินพิชยามาก่อน แล้วก็จะเห็นว่าแฟนของมินหรือว่าไฮโซเคเนี่ยดูแลนะแฟนสาวเป็นอย่างดีนะคะก็เลยเอามาชื่นชมในฐานะคู่รักนะคะ ก็ทำให้เกิดคอมเมนต์ตามมาอีกมากมายอีกเหมือนกันนะ แล้วก็อัปเดตล่าสุดนะคะ อย่างที่บอกว่า ถึงจะอยู่ในห้องคุมขังก็จริงแต่ว่าก็สามารถฝากเงินนะคะแล้วก็เอาเงินไปซื้อนั่นซื้อนี่ได้เพื่อความสะดวกสบายซึ่งกระแสข่าวเขาบอกว่าบอสดาราทั้งหลายเนี่ยมีการเปิดบัญชีแล้วเป็นบัญชีออมทรัพย์สำหรับใช้อยู่ในห้องขังตรงนั้นนะก็คนหนึ่งจะเปิดได้ไม่เกิน 15,000 บาทนะคะอันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะก็หลายคนก็บอกว่างานนี้ก็ต้องพิสูจน์กันละนะว่าหนุ่มเคกับสาวมินเนี่ยจะยังจับมือแก้ปัญหาแล้วก็ผ่านเรื่องนี้กันไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะจะถูกทิ้งไว้กลางทางไหมหรือจะไปด้วยกันตั้งแต่ต้นจนจบอ่ะอันนี้ก็คงต้องรอติดตามนะคะดราม่าซีนนี้ก็คือยังเป็นซีนที่อยู่ในความสนใจของประชาชนชาวไทยจริงๆแล้วค่ะ